โอเคค่ะ วันนี้มาเล่นตามคำขออีกแล้วนะคะ ไม่ได้ขอหรอกแค่เราอยากเล่นนะ แล้วก็ผู้ติดตามถึง 13 คนแล้ว เกิน 10 แล้วมา เราจะมาเล่นกันไม่ได้อัพคลิปนานแล้วเนาะมาไฟเกม จะ skill ดีกว่า ไม่รู้ว่ามันติดอะโอ้ไม่ได้เหรอ เอางี้ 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 เยี่ยม เอาเป็นอันนี้ โอเคอยู่ได้ นี่ทุกคนดูสีเราดิเราชอบมากเลย ใช้สีเหมือนครั้งแรกที่เราเล่นดีกว่าอาจจะได้เป็นก็ได้ เฮ้ย เฮ้ยซีบิงไม่ ไม่อันนี้เป็นซีบิงบอมรู้ เฟกซีบิงครับ ขอร้องขอเป็น
สวัสดีครับ
เยี่ยมได้ impostor ครับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
เรามีวิธีนะคะทุกคน
ราชสยามบรม
ทำไมปรับช้าจังวะ
ประทานเพลิงศพ
เฮ้ย ปรับช้าเกิน เราจะไปที่ห้องไฟนะ แล้วก็เราจะซ่อน ซ่อน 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 ซ่อน
เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียน
แล้วเราก็จะ sabotage
พระราชทานเพลิงศพนายจันทรปานจึงถึง
ปิดไฟฮ่า เจ๋ง
ขันด้วยโรคชราเมื่อวันที่
รอคนมาดิ รอคนมาดิ รออะไรครับ
สิริอายุ 81 ปี
รอคนมาครับ
นายผันเกิดเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม
เฮ้ยทำไมไม่มีคนมาเลย
บุตรของนาย
โอเค มาแล้ว
รปาน
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
รัฐศาสตร์บัณฑิต และรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการปกครอง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เริ่มรับราชการเป็นปลัดอำเภอกิ่งอำเภอท่าอากาศจังหวัดน่าน
เฮ้ แล้วก็
และรับราชการเรื่อยมาจนดำรงตำแหน่งสำคัญเช่น
ตอนแรกว่าจะวางแล้วแต่นะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส และปลัดกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม
เอาเป็นใครดีเยอะละลาก
จนถึงอายุราชการ ต่อมาได้รับเลือกเป็นตุลาการศาลปกครองสูงสุด
เอาเป็นไอดีละ กัน
และตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ฮิวะ
เคยปฏิบัติงานสนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
I think
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
I ขา
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
คลิป
และพระบรมวงศานุวงศ์
โอ
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับแรมณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศน์จังหวัดนราธิวาส
เค เราจะลองใช้ทัดดู
ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางวิไลวรรณจันทรปาน มีบุตรีสองคน
No ไม่ เออยังไงมันก็ไม่จบอะเนาะเราก็จะกลายเป็นคนช่วยครูมา
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
เหรอ ไม่ล่ะ
ทรงเป็นประธานพิธีวางศิลาฤกษ์สถานปฏิบัติธรรม
เฮ้ยนอน
สมเด็จพระสังฆราชธรรมรัตมหาเถระที่จังหวัดปทุมธานี
นอนนอนนอน เออ ไม่งั้นเนาะเดี๋ยว
เวลา 13 นาฬิกา 20 นาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ
เราไปทำครั้งหน้าเนาะวันนี้เราง่วงแล้วนะคะ
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ถ้าอยากได้อีกก็บอกมานะ ขอไลค์ถึงแค่
เสด็จไปทรงเป็นประธานพิธีวางศิลาฤกษ์สถานปฏิบัติธรรม
2 ไลค์พอเนาะแค่นั้นแหละบ๊ายบาย
สมเด็จ